ด้านมืดของณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ วาทศิลป์ปีศาจผู้พาคนไปตาย สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงผู้ชายคนหนึ่งครับ ที่เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองไทยอย่างแท้จริง เขาคือบุคคลที่ถูกนิยามด้วยคำที่แตกต่างกันสุดขั้วสำหรับคนครึ่งหนึ่งของประเทศ เขาคือวีรบุรุษของคนยากไร้ นักสู้เพื่อประชาธิปไตย อัจฉริยะด้านการปราศัย ที่สามารถสะกดคนได้เป็นแสนๆ แต่สำหรับคนอีกครึ่งหนึ่ง เขาคือซาตานในคราบนักการเมือง จอมปลุกปั่น ผู้พาคนไปตาย และเป็นเจ้าของวาทะที่กลายเป็นตำนานที่ดำมืดที่สุดบทหนึ่งในประวัติศาสตร์การเมืองไทย ชายผู้มีนามว่า เต้น ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ แค่เอ่ยชื่อนี้ อารมณ์ของคนฟังก็แตกออกเป็นสองฝั่งทันทีสำหรับณัฐวุฒิคุณต้องเลือกว่าจะรักหรือจะเกลียดเขาไปเลย อะไรที่ทำให้ผู้ชายคนหนึ่งสามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนทางอารมณ์ให้กับสังคมได้รุนแรงขนาดนี้ แน่นอนว่าเราทุกคนรู้จักเขาในฐานะแกนนำนปช หรือกลุ่มคนเสื้อแดง เราจดจำลีลาการปราศัยที่ดุเดือด การใช้คำคม การเปรียบเปรยที่เฉียบแหลมราวกับกวี แต่ก็แฝงด้วยความก้าวร้าว พร้อมจะขย่ำศัตรูทางการเมืองได้ทุกเมื่อ เขาคือแม่ทัพบนเวที คือคนที่สามารถสั่งให้มวลชน หันซ้าย หันขวาได้ด้วยปลายลิ้น ภาพลักษณ์ที่เขาสร้างคือภาพของนักสู้ คนที่ยืนหยัดเคียงข้างประชาชน คนที่พร้อมจะสละอิสรภาพเพื่ออุดมการณ์ แต่เคยมีใครตั้งคำถามอย่างจริงจังบ้างไหมครับว่า ภายใต้ภาพลักษณ์ของวีรบุรุษนักสู้ ภายใต้วาทศิลป์ที่สวยหรู มันมีด้านมืดอะไรซ่อนอยู่ ด้านมืดที่อาจจะเป็นต้นทุนที่สังคมไทยต้องจ่ายอย่างแสนสาหัส ทั้งเลือดเนื้อ ชีวิต และความแตกแยกที่ยังคงฝังรากลึกมาจนถึงทุกวันนี้ 1. กำเนิดอัจฉริยะวาทศิลป์จากนักกิจกรรมสู่ดาบอาญาสิทธิ์ของทักษิณ ก่อนที่เราจะไปถึงจุดที่ดำมืดที่สุด เราต้องเข้าใจก่อนว่าอสูรตนนี้มันถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไร ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อไม่ได้เพิ่งจะมาเก่งตอนขึ้นเวทีเสื้อแดงนะครับ แต่พรสวรรค์ด้านการพูดของเขามันถูกบ่มเพาะมาเป็น10 ปี จากเด็กใต้สู่แกนนำนักศึกษามรามคำแหง ณัฐวุฒิเป็นเด็กจากนครศรีธรรมราชครับ ดินแดนที่ขึ้นชื่อเรื่องความคมและแรงของคำพูด เขาเรียนจบปริญญาตรีนิเทศศาสตร์ สาขาวิทยุกระจายเสียงและโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต จากนั้นสำเร็จการศึกษาปริญญาโท รัฐประศาสนศาสตร์ มหาบัณฑิต สาขาการจัดการภาครัฐและเอกชนสำหรับผู้บริหาร สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ หลังเรียนจบเขาก็ไม่ได้ทิ้งเส้นทางนี้ครับ เขาร่วมกับเพื่อนๆที่มีอุดมการณ์เดียวกัน ก่อตั้งกลุ่ม 24 มิถุนาประชาธิปไตย และที่สำคัญเขาได้เข้าสู่วงการโทรทัศน์ในฐานะพิธีกรรายการ สภาโจ๊ก และทีวีแดง นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก เพราะมันคือเวทีที่ทำให้เขาได้ฝึกซ้อมการปราศัยต่อหน้าคนทั้งประเทศทุกสัปดาห์ เขาได้เรียนรู้จังหวะจะโคน การใช้น้ำเสียง การเล่นคำ การปล่อยมุก เขาได้เปลี่ยนการเมืองที่น่าเบื่อให้กลายเป็นเรื่องตลกเสียดสีที่ชาวบ้านดูแล้วชอบใจ เขากำลังสร้างฐานแฟนคลับของตัวเองขึ้นมาอย่างเงียบๆ โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่า อีกไม่กี่ปีข้างหน้า ชายคนนี้จะเปลี่ยนเวทีตลกให้กลายเป็นเวทีเลือด ดาบเล่มใหม่ในมือของทักษิณชินวัตร และแล้วพรสวรรค์ของเขาก็ไปเข้าตาผู้เล่นที่ใหญ่ที่สุดในสนามการเมืองไทยในยุคนั้น นั่นคือคุณทักษิณชินวัตรและพรรคไทยรักไทย พรรคไทยรักไทยในยุคนั้นกำลังมองหานักรบรุ่นใหม่ๆ ที่มีฝีปากกล้า สามารถลงไปต่อสู้ในสนามมวลชนได้ และณัฐวุฒิใสยเกื้อก็คือคนที่ใช่ในทุกมิติ เขาแรงพอที่จะปะทะ เขาคมพอที่จะตัดคะแนน และเขาสื่อสารกับชาวบ้านได้ดีพอที่จะสร้างความนิยม การเข้าร่วมกับพรรคไทยรักไทย เปรียบเสมือนการที่ดาบอันคมกริบได้เจอกับเจ้าของที่รู้วิธีใช้ณัฐวุฒิได้ทรัพย์สิน ได้เวที และได้เป้าหมายที่ชัดเจนในการต่อสู้ นั่นคือการปกป้องรัฐบาลทักษิณและโจมตีฝ่ายตรงข้ามทั้งหมด และนี่คือจุดเริ่มต้นของด้านมืดที่แท้จริงครับ เพราะเมื่อวาทศิลป์ถูกนำมารัดใช้ผลประโยชน์ทางการเมืองอย่างเต็มรูปแบบ มันก็พร้อมจะกลายเป็นอาวุธที่ทำลายล้างทุกสิ่งที่ขวางหน้า โดยไม่สนว่าสิ่งนั้นจะเป็นความจริงหรือความถูกต้องอีกต่อไป เขาได้กลายเป็นทหารเอกที่พร้อมจะทำทุกอย่างตามคำสั่งของนายใหญ่ และสงครามกลางเมืองที่รอวันปะทุได้ค้นพบแม่ทัพที่อันตรายที่สุดของมันแล้ว 2. วาทปีศาจ การชุมนุมนองเลือด และเผาเลยครับพี่น้อง หลังจากรัฐประหารปี 2549 ประเทศไทยก็เข้าสู่ยุคแห่งความแตกแยกอย่างสมบูรณ์ สงครามระหว่างเสื้อเหลืองกับเสื้อแดงได้อุบัติขึ้น และในสนามรบแห่งมวลชนนี้ณัฐวุฒิใสยเกือก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นแม่ทัพคนสำคัญของฝ่ายเสื้อแดงอย่างเต็มตัว และนี่คือช่วงเวลาที่ด้านมืดของเขาได้ปรากฏออกมาอย่างเต็มรูปแบบ ผ่านอาวุธที่ร้ายกาจที่สุดของเขา นั่นคือไมโครโฟน วาทศิลป์ปีศาจ ศาสตร์แห่งการด้อยค่าและสร้างความเกลียดชัง ถ้าคุณเคยฟังณัฐวุฒิปราศัยบนเวทีนปช คุณจะรู้ว่ามันไม่ใช่แค่การพูด แต่มันคือการแสดง มันคือพิธีกรรม ปลุกเร้าอารมณ์มวลชน และเครื่องมือที่เขาใช้บ่อยที่สุดก็คือ การด้อยค่าความเป็นมนุษย์ เขาเก่งมากในการสร้างปีศาจขึ้นมาให้มวลชนเกลียดชัง ฝ่ายตรงข้ามของเขาไม่ว่าจะเป็นแกนนำพันธมิตร นักการเมืองพรรคประชาธิปัตย์หรือกลุ่มอำมาตย์จะไม่ถูกเรียกว่าเป็นผู้เห็นต่างทางการเมือง แต่จะถูกเรียกว่าเป็นฆาตกร ทรราช สัตว์เลื้อยคลาน เขาจะใช้คำพูดที่ลดทอนความเป็นมนุษย์ของฝ่ายตรงข้าม เพื่อให้มวลชนรู้สึกว่าการโจมตีคนพวกนี้ไม่ใช่เรื่องผิดบาปอะไร การสร้างตรรกะแบบเรากับเขา บนเวทีของณัฐวุฒิโลกนี้มีแค่สองสีครับ คือสีแดงที่เป็นฝ่ายไพร่ผู้ถูกกระทำกับสีเหลืองที่เป็นฝ่ายอำมาตย์ผู้กดขี่ เขาจะตอกย้ำทุกวันว่านี่คือสงครามชนชั้น ถ้าเราไม่สู้ เขาก็จะเหยียบย่ำเราไปตลอดกาล ตรรกะแบบนี้มันอันตรายมากครับ เพราะมันทำลายพื้นที่ตรงกลาง และบีบให้ทุกคนต้องเลือกข้าง การใช้ข้อมูลบิดเบือนและทฤษฎีสมคบคิด เขาจะนำข้อมูลจริงครึ่งหนึ่ง มาผสมกับจินตนาการและความเชื่ออีกครึ่งหนึ่ง แล้วนำเสนอออกมาเป็นเรื่องเล่าที่เร้าใจ เช่น เรื่องราวของแผนผังล้มเจ้า หรือการสร้างเรื่องว่ามีมือที่สามคอยสร้างสถานการณ์ เพื่อเบี่ยงเบนความผิดออกจากกลุ่มของตัวเอง วาทศิลป์ในรูปแบบนี้มันไม่ใช่การต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในเชิงอุดมการณ์อีกต่อไปแล้วครับ แต่มันคือการปลุกระดม คือการสาดน้ำมันที่ชื่อว่าความเกลียดชัง เข้าไปในกองไฟแห่งความขัดแย้ง และผลลัพธ์ของมันก็คือสิ่งที่คนไทยทั้งประเทศต้องจดจำไปตลอดกาล นั่นคือเหตุการณ์นองเลือดปี 2552 และ 2553 ผู้นำหรือผู้พาคนไปตาย ความรับผิดชอบต่อความรุนแรง ณัฐวุฒิในฐานะแกนนำมีหน้าที่ในการกำหนดทิศทางการชุมนุม แต่หลายครั้งการตัดสินใจของเขาก็นำไปสู่การเผชิญหน้าและความรุนแรง การบุกบ้านสี่เสาเทเวศ 2550 นี่เป็นหนึ่งในคดีที่ทำให้เขาต้องติดคุก การนำมวลชนไปบุกบ้านพักของประธานองคมนตรีในขณะนั้น มันคือการก้าวล้ำเส้น และเป็นการเย้ายุที่รุนแรง การล้มการประชุมสุดยอดอาเซียนที่พัทยา 2552 การนำมวลชนบุกเข้าไปในโรงแรมที่ใช้จัดประชุมผู้นำระดับโลก มันคือการทำลายภาพลักษณ์ของประเทศชาติอย่างย่อยยับ และเป็นการกระทำที่อยู่นอกเหนือกติกาประชาธิปไตยอย่างสิ้นเชิง การชุมนุมปี 2553 และการสลายการชุมนุม นี่คือบทที่ดำมืดและน่าเศร้าที่สุด การชุมนุมที่ยืดเยื้อนานหลายเดือนนำไปสู่การปะทะกันระหว่างผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่ทหาร มีผู้เสียชีวิตเกือบ100 คน บาดเจ็บอีกเป็นพัน คำถามที่ดังที่สุดก็คือ ในฐานะผู้นำณัฐวุฒิและแกนนำคนอื่นๆ ต้องรับผิดชอบต่อความสูญเสียเหล่านี้มากน้อยแค่ไหน การตัดสินใจจะสู้ต่อไป ทั้งที่รู้ว่าอาจจะเกิดความรุนแรง มันเป็นการกระทำที่กล้าหาญหรือการดันทุรังที่เอาชีวิตของมวลชนเป็นเดิมพัน และแล้วก็มาถึงวาทะที่จะกลายเป็นตราบาปติดตัวเขาไปตลอดชีวิต เผาเลยครับพี่น้อง ผมรับผิดชอบเอง บ่ายวันที่ 19 พฤษภาคม 2553 หลังจากแกนนำประกาศยอมแพ้และมอดตัว สถานการณ์ในกรุงเทพก็เข้าสู่ภาวะอนาธิปไตย มีการเผาสถานที่ราชการและห้างสรรพสินค้าหลายแห่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งห้างเซ็นทรัลเวิลด์ ในช่วงเวลาคาบเกี่ยวกันนั่นเอง คลิปเสียงของณัฐวุฒิที่ปราศรัยบนรถกระบะก็ได้ถูกบันทึกและเผยแพร่ออกไป ประโยคที่เขาพูดคือ ผมจะเผาเลยครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าคืนนี้มีอะไรเกิดขึ้น ตัดสินใจเผาเลยครับพี่น้อง ผมรับผิดชอบเอง ประโยคนี้กลายเป็นศูนย์กลางของความขัดแย้งมาจนถึงทุกวันนี้ครับ ฝ่ายณัฐวุฒิและคนเสื้อแดงจะอธิบายว่ามันเป็นคำพูดที่ถูกตัดมาแค่บางส่วน และเป็นการพูดเชิงเปรียบเปรย หมายถึงให้เผาความทุกข์ หรือเผาอำนาจเผด็จการ ไม่ได้หมายถึงให้ไปเผาบ้านเผาเมืองจริงๆ ฝ่ายตรงข้ามมองว่านี่คือคำสั่ง คือการอนุญาตและให้ท้ายผู้ชุมนุมที่หัวรุนแรง ให้ลงมือก่อความวุ่นวายได้อย่างเต็มที่ และคำว่าผมรับผิดชอบเอง ก็คือการการันตีว่าทำไปเลย เดี๋ยวแกนนำจะปกป้องพวกคุณเอง ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าเจตนาของเขาจะเป็นอะไร ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือ กรุงเทพกลายเป็นทะเลเพลิง และวาทะนี้ก็ได้กลายเป็นหลักฐานที่มัดตัวเขาในฐานะผู้ต้องหาในสายตาของคนครึ่งประเทศ มันคือด้านมืดที่ทรงพลังที่สุด ที่บดบังคุณงามความดีทุกอย่างที่เขาอาจจะเคยทำมา จนมิด 3. จากนักโทษสู่รัฐมนตรีและการกลับคืนสู่สามัญ หลังจากพายุได้พัดผ่านไปณัฐวุฒิและแกนนำนปชคนอื่นๆ ก็ต้องเผชิญหน้ากับกรรมที่ตัวเองได้ก่อไว้ นั่นคือคดีความมากมายที่รอพวกเขาอยู่ แต่ในขณะเดียวกันด้วยชัยชนะในการเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทยในปี 2554 เขาก็ได้รับรางวัลตอบแทนในความภักดีของเขาเช่นกัน นักสู้ข้างถนนสู่ท่านรัฐมนตรี นี่คือการแปลงร่างที่น่าทึ่งที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การเมืองไทยครับ จากแกนนำม็อบที่เคยด่าทอข้าราชการและทหาร ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อได้สวมสูทผูกไทแล้วก้าวเข้าไปนั่งในตำแหน่ง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และต่อมาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ภาพลักษณ์ของเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากคนที่พูดจาโผงผาง กลายเป็นคนที่สุขุมรอบคอบมากขึ้น เขาต้องเรียนรู้ที่จะทำงานกับข้าราชการที่เขาเคยด่า ต้องเรียนรู้ที่จะประนีประนอม ด้านที่น่าชื่นชม ก็ต้องให้ความเป็นธรรมว่าในช่วงที่เขาเป็นรัฐมนตรี เขาก็มีความตั้งใจในการทำงาน มีการลงพื้นที่ พยายามแก้ไขปัญหาราคาสินค้าเกษตร เขาแสดงให้เห็นว่าเขาก็สามารถทำงานในระบบได้ ไม่ได้เป็นแค่นักเลงข้างถนนอย่างที่ใครๆตราหน้า ด้านมืดที่ซ่อนอยู่ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เกิดคำถามขึ้นมาว่า นี่คือการทรยศต่ออุดมการณ์หรือไม่ การเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของระบบอำมาตย์ที่ตัวเองเคยต่อต้าน มันคืออะไร มันคือการเข้าไปเพื่อเปลี่ยนแปลงระบบจากข้างใน หรือคือการยอมจำนนต่อผลประโยชน์ และตำแหน่งที่ถูกหยิบยื่นให้ คนเสื้อแดงจำนวนไม่น้อย รู้สึกผิดหวังกับการเปลี่ยนไปของแกนนำของพวกเขา ชดใช้กรรม ชีวิตในเรือนจำ แต่แล้ววัฏจักรทางการเมืองไทยก็หมุนกลับมาอีกครั้ง หลังรัฐประหารปี 2557 รัฐบาลยิ่งลักษณ์สิ้นสุดลง และคดีความเก่าๆ ก็ถูกนำกลับมาปัดฝุ่น ณัฐวุฒิถูกศาลฎีกาตัดสินจำคุกในคดีบุกบ้านสี่เสาเทเวศ เขาต้องสละสูตรรัฐมนตรีแล้วกลับไปสวมชุดนักโทษอีกครั้ง การติดคุกครั้งนี้มันคือจุดต่ำสุดในชีวิตของเขา แต่ในขณะเดียวกันมันก็กลายเป็นจุดขายใหม่ที่ทรงพลังที่สุด มันคือการชำระบาปในสายตาของมวลชน มันคือเครื่องยืนยันว่า เขาคือนักสู้ตัวจริงที่ยอมติดคุกเพื่ออุดมการณ์ไม่ได้หนีไปต่างประเทศเหมือนนายใหญ่ของเขา ภาพลักษณ์ของณัฐวุฒิที่เดินเข้าคุกอย่างสง่างาม ได้ล้างด้านมืดของเขาไปมากมายในความรู้สึกของคนเสื้อแดง และมันคือการเตรียมพร้อมสำหรับการ comeback ครั้งใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม การกลับมาในฐานะหัวหน้าห้องและรอยร้าวครั้งสุดท้าย เมื่อพ้นโทษออกมาณัฐวุฒิก็กลับมาสู่เวทีการเมืองอีกครั้ง แต่ในบทบาทใหม่ที่ดูโตขึ้น เขาไม่ได้กลับมาในฐานะแกนนำม็อบ hardcore แต่กลับมาในฐานะผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทย ภาพลักษณ์ของเขาคือผู้ใหญ่ เป็นเหมือนหัวหน้าห้องที่คอยคุมเกม วางกลยุทธ์ และเชื่อมต่อคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ เขายังคงปราศรัยได้อย่างทรงพลัง แต่ลดความก้าวร้าวลง และเพิ่มความสุขุมรอบคอบมากขึ้น ดูเหมือนว่าเขาได้ค้นพบบทบาทใหม่ที่ลงตัว แต่แล้วด้านมืดที่เรียกว่า การเมืองคือเรื่องของผลประโยชน์ มันก็ย้อนกลับมาทำร้ายเขาอีกครั้ง หลังการเลือกตั้งปี 2566 พรรคเพื่อไทยที่เขาทำงานให้อย่างถวายชีวิต ตัดสินใจที่จะสลายขั้ว แล้วไปจับมือกับพรรคของลุง พรรคของทหาร ซึ่งเป็นศัตรูตัวฉกาจที่คนเสื้อแดงเคยต่อสู้ด้วยเลือดเนื้อและชีวิต 4. บทสรุปของชายผู้ยืนอยู่บนเส้นแบ่งระหว่างแสงกับเงา และทั้งหมดนั้นก็คือเรื่องราวที่ซับซ้อน และเต็มไปด้วยบาดแผลของผู้ชายที่ชื่อณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ ถ้าจะให้สรุปด้านมืดของเขาออกมาเป็นข้อๆ มันก็คงจะประกอบไปด้วย วาทศิลป์ที่ปลุกปั่นความเกลียดชัง การใช้พรสวรรค์ในการพูดเพื่อด้อยค่าฝ่ายตรงข้าม และสร้างความแตกแยกในสังคม การนำมวลชนไปสู่ความรุนแรง การตัดสินใจที่ขาดความรอบคอบในฐานะแกนนำ ซึ่งนำไปสู่การปะทะและการสูญเสียชีวิต ความรับผิดชอบที่คลุมเครือ การไม่เคยยอมรับอย่างตรงไปตรงมาถึงความผิดพลาดในอดีต โดยเฉพาะวาทะเผาเลยครับพี่น้อง ความภักดีต่อตัวบุคคลมากกว่าอุดมการณ์ การต่อสู้ที่ดูเหมือนจะผูกติดอยู่กับชะตากรรมของตระกูลชินวัตรมากกว่าหลักการประชาธิปไตยที่เป็นสากล แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าจะมองในอีกมุมหนึ่ง ณัฐวุฒิก็คือผลิตภัณฑ์ของยุคสมัย เขาคือภาพสะท้อนของความเหลื่อมล้ำและความอยุติธรรมที่มันมีอยู่จริงในสังคมไทย เขาคือเสียงของคนที่ไม่มีใครเคยได้ยิน และเขาก็ได้จ่ายราคาให้กับการต่อสู้ของเขาแล้ว ด้วยอิสรภาพที่เสียไปนานหลายปี เรื่องราวของณัฐวุฒิสอนอะไรเรา มันสอนให้รู้ว่า วาทศิลป์คือดาบสองคมที่อันตรายที่สุด มันสามารถสร้างแรงบันดาลใจ และในขณะเดียวกัน มันก็สามารถทำลายชาติได้ทั้งชาติ มันสอนให้รู้ว่า ในสนามการเมืองไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร และไม่มีใครที่ขาวสะอาดหรือดำมืดไปทั้งหมด ทุกคนล้วนเป็นสีเทาที่พร้อมจะเปลี่ยนเฉดสีได้ตลอดเวลา เพื่อความอยู่รอดและผลประโยชน์ สุดท้ายแล้วณัฐวุฒิ ใสยเกื้อเป็นวีรบุรุษหรือเป็นปีศาจคำตอบนี้ผมคงไม่สามารถให้ได้ เพราะมันขึ้นอยู่กับว่าคุณยืนอยู่ตรงไหนของประวัติศาสตร์ และคุณเลือกที่จะมองเขาผ่านเลนส์สีอะไร แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือ เรื่องราวของเขาจะถูกจารึกไว้ในฐานะหนึ่งในบุคคลที่มีสีสัน ซับซ้อน และทรงอิทธิพลที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยยุคใหม่ เขาคือลายเซ็นของยุคสมัยแห่งความขัดแย้ง ลายเซ็นที่ถูกเขียนขึ้นด้วยทั้งน้ำหมึกและคราบเลือด คุณล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับผู้ชายคนนี้ คุณมองเขาในฐานะอะไร ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ในคอมเมนต์นะครับ แต่อย่างสุภาพและใช้เหตุผลนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ